สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลธุรกิจกันหน่อยนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์เห็นมีรายงานข้อมูลจดทะเบียนนิติบุคคลล่าสุดออกมาเดือนมิถุนายน 2568 นี้เอง มาดูกันครับว่าภาพรวมเศรษฐกิจที่นั่นเป็นยังไงบ้าง มีอะไรน่าสนใจไหม
สวัสดีค่ะก็ถ้าให้ดูภาพรวมเลยนะคะณสิ้นเดือนมิถุนายนนี้บุรีรัมย์มีนิติบุคคลก็คือธุรกิจที่จดทะเบียนแล้วก็ยังดำเนินกิจการอยู่นะคะ มีทั้งหมดเกือบ 5,000 รายนะคะ 4,978 ราย แล้วก็ถ้าดูมูลค่าทุนจดทะเบียนรวมกันทั้งหมดนี่เยอะมากค่ะ กว่า 267,000 ล้านบาท
โห เกือบ 5,000 ราย 260,000 ล้านไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ ประมาณ 2,660 ราย แล้วก็มีบริษัทจำกัดอีกราวๆ 2,300 รายค่ะ นอกนั้นก็มีบริษัทมหาชนกับห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลอีกนิดหน่อยค่ะ
ครับ โอเค พอเห็นภาพรวมแล้ว ทีนี้ในเดือนล่าสุดเลยมิถุนายนเนี่ย มีการเคลื่อนไหวอะไรเป็นพิเศษไหมครับ พวกตั้งใหม่เลือกกิจการอะไรแบบนี้
มีค่ะ มีถ้าดูเฉพาะเดือนมิถุนายนนะคะ มีนิติบุคคลจดทะเบียนจัดตั้งใหม่ 39 รายค่ะ
39
ค่ะ ซึ่งตัวเลข 39 รายเนี่ย ถ้าเทียบกับเดือนก่อนหน้าคือพฤษภาคม อันนั้นมี 30 ราย ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นมา 9 ราย หรือประมาณ 30%
อ๋อ เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน 30%เลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเทียบย้อนไปปีก่อนคือมิถุนายน 67 อันนั้นมี 43 ราย ก็ถือว่ายังน้อยกว่าปีก่อนอยู่เล็กน้อยค่ะ
อืม จำนวนอาจจะยังไม่เท่าปีก่อน แต่ผมเห็นข้อมูลอีกตัวที่น่าสนใจมากคือเรื่องเงินทุนใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ จุดนี้น่าสนใจมาก ๆ คือทุนจดทะเบียนของธุรกิจที่ตั้งใหม่ 39 รายในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะ สูงถึง 90.35 ล้านบาทค่ะ
90 ล้าน จากแค่ 39 รายเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ คือถ้าเทียบกับเดือนพฤษภาคมที่มีตั้งใหม่ 30 ราย ทุนรวมกันตอนนั้นแค่ 23.83 ล้านบาทเอง เดือนมิถุนายนนี่คือเพิ่มขึ้นมา66.52 ล้านบาท หรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ คือเพิ่มขึ้นถึง 279.22%เลยทีเดียว
โห 279%เกือบ 3 เท่า
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือสูงกว่าเดือนมิถุนายนปีที่แล้วด้วยนะคะ ปีก่อนทุนตั้งใหม่อยู่ที่ประมาณ 79.91 ล้านบาท เดือนนี้ก็ยังสูงกว่า
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากครับ จำนวนบริษัทอาจจะน้อยกว่าปีก่อนนิดหน่อย แต่เม็ดเงินลงทุนนี้พุ่งแรงมาก แบบนี้มันพอจะบอกอะไรได้บ้างครับ ทำไมทุนมันถึงสูงขึ้นขนาดเนี้ย
คือตามข้อมูลที่ได้มานะคะ เขาบอกว่าส่วนหนึ่งมันเกิดจากการส่งเสริมของภาครัฐด้วย แล้วก็มีการสนับสนุนจากกลุ่มธุรกิจเอง แล้วก็มีการพัฒนาในท้องถิ่น บวกกับการขยายตัวด้านโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ค่ะ ซึ่งปัจจัยพวกนี้มักจะดึงดูดการลงทุนที่แบบว่าใช้เม็ดเงินสูงขึ้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ พอมีโครงการใหญ่ๆ โครงสร้างพื้นฐาน การลงทุนก็อาจจะมาในสเกลที่ใหญ่ขึ้น
น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ
ครับ ทีนี้เราเห็นภาพฝั่งขาเข้าขาตั้งใหม่แล้ว แล้วฝั่งขาออกล่ะครับ ธุรกิจที่เลิกกิจการไปเป็นยังไงบ้างครับเดือนนี้
อันนี้ก็น่าสนใจไปอีกแบบค่ะ คือจำนวนธุรกิจที่จดทะเบียนเลิกกิจการในเดือนมิถุนายนเนี่ยมี 11 รายค่ะ
11 ราย
ใช่ค่ะ ซึ่งตัวเลข 11 รายเนี่ยมันเท่ากับเดือนพฤษภาคมเลย แล้วก็เท่ากับเดือนมิถุนายนปีที่แล้วเป๊ะๆเลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ นิ่งสนิทเลยนะฮะจำนวนเท่าเดิมเป๊ะ
ใช่ค่ะ ค่อนข้างคงที่เลย 8.45 ล้านก็ถือว่าลดลงนะคะ แล้วก็น้อยกว่ามิถุนาปีก่อนนิดหน่อยด้วย ตอนนั้นอยู่ที่ 19.50 ล้านบาท
ก็คือจำนวนบริษัทเลิกเท่าเดิม แต่ขนาดของธุรกิจที่เลิกหรือทุนจดทะเบียนเนี่ยมันลดลงด้วยซ้ำแสดงว่าภาพรวมคือตั้งใหม่ทุนสูงขึ้น เลิกกิจการทุนน้อยลง ดูเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ ดูเหมือนว่าธุรกิจที่ปิดตัวลงไปอาจจะไม่ได้เป็นรายใหญ่มากนัก เมื่อเทียบกับเม็ดเงินที่เข้ามาลงทุนใหม่ค่ะ
ชัดเจนครับ ทีนี้ถ้ามองภาพรวมของธุรกิจที่ยัง active อยู่ทั้งหมดเกือบ 5,000 รายเนี่ย ประเภทไหนที่ยังคงเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดในบุรีรัมย์ครับตอนนี้
ถ้าดู 3 อันดับแรกนะคะ ก็ยังเป็นกลุ่มเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งมันสะท้อนภาพการพัฒนาในพื้นที่ได้ชัดเจนเลยค่ะ อันดับหนึ่งเลยก็คือธุรกิจก่อสร้างอาคารทั่วไปค่ะ
ก่อสร้างนำมาเลย
ใช่ค่ะ อันดับ 2 ก็ตามมาติดๆ คือจุดด้านอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็อันดับ 3 คือร้านขายปลีกวัสดุก่อสร้าง พวกไม้วัสดุต่างๆ ค่ะ
โอ้โห ชัดมาก ก่อสร้าง อสังหา วัสดุก่อสร้างสามอันดับแรก ซึ่งมันก็สอดคล้องพอดีเลยกับที่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องปัจจัยหนุน ว่ามาจากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือมันเชื่อมโยงกันหมดเลย แสดงว่าการพัฒนาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานอสังหาริมทรัพย์เนี่ยยังเป็นเครื่องยนต์หลักขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่อยู่ แล้วการลงทุนใหม่ๆ ที่เราเห็นว่าทุนสูงขึ้น ก็อาจจะเข้ามาเสริมใน sector พวกนี้แหละค่ะ
ครับ สรุปภาพรวมของข้อมูลเดือนมิถุนายน 2568 ที่บุรีรัมย์นี่ ก็น่าสนใจมากนะครับ มันเหมือนส่งสัญญาณบวกเรื่องความเชื่อมั่นในการลงทุนใหม่ๆ โดยเฉพาะเม็ดเงินลงทุนที่เข้ามาเยอะขึ้นมาก ผ่านทุนจดทะเบียนที่เพิ่มแบบก้าวกระโดดเลย ถึงแม้ว่าจำนวนบริษัทตั้งใหม่อาจจะยังไม่เท่าปีก่อน แต่ขนาดการลงทุนมันใหญ่ขึ้นจริง ๆ ขณะที่ฝั่งธุรกิจที่เลิกกิจการ ก็ยังคงที่ไม่ได้เพิ่มขึ้นแถมทุนยังน้อยลงด้วย
ใช่ค่ะ เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการตอบสนองต่อนโยบายส่งเสริมต่างๆ หรือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่กำลังเกิดขึ้นในพื้นที่จริง ๆ ซึ่งก็น่าจะต้องจับตามองกันต่อไปค่ะว่าโมเมนตัมนี้มันจะต่อเนื่องไปได้แค่ไหน
น่าสนใจมากครับ ฟังดูแล้วก็มีเรื่องให้คิดต่อเหมือนกันนะครับว่าไอ้การเติบโตด้านเม็ดเงินลงทุนที่เราเห็นแบบ พุ่งขึ้นมาเยอะๆแบบเนี้ยมันจะส่งผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจจริง ๆ ของบุรีรัมย์ในระยะกลาง ระยะยาวได้แค่ไหน และปัจจัยหนุนที่เราพูดถึงกันทั้งเรื่องภาครัฐ ทั้งโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันจะแข็งแรงพอที่จะขับเคลื่อนการเติบโตนี้ให้มันยั่งยืนต่อไปได้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็คงเป็นคำถามที่ฝากไว้ให้เราได้ติดตามแล้วก็ขบคิดกันต่อไปนะครับ